สวดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีเอฟซีเบิร์ดส,สุขูมสุขคนเด้อมื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องตายสิมาเฮ็ดข้าวเหลาเนาะแม่น้องตายสิมาเฮ็ดขาา้ามเห็นบ่พี่น้องห่วงเขาเขากะเขียวตาไห้นี่กาได้ว่าพ่อเหมาเนาะเฮ็ดข้าวเหลาเส้นะนะพี่น้องเอาไปให้ห่อบ้านกินเนาะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องวิธีเฮ็ดขมพี่น้องครั้งแรกของปีนี่เราหาบเขามาดะ จะเซตเข้าเหรอวะแม่มื่อนี่เซต่ออเซนเขานเขาแล้วพี่เนาะสบายดีมาน้จั๊กหม้ะเอิ๊เอ้ยมามาแต่อันนั้นเอาเสียงน้ำอีแด้มือนี่ถึงายู่บ่ข้าอีแม่ถึงาอยู่บ่เมือนี่ทั้งบ้านี่เลยนี่พอเ็นขีก็เป็นอุปกรณ์ต่ำนะพี่เนาะเครื่องต่ำเมา พอ,อน้องตายเฮ็ดบ้านนี่ครับพี่น้องการต้อนเห็ดขาวแล้วกะัเอาไปปั้นแล้วก็เจา้ามะขวบนะครับพี่น้อง,องขัวนี่เพื่อให้เอียงนี่แม่มันชุกให้มันชุกเลยครับขวซน่ทำอะไรกาบอ่ะทำมันพอดีแกะออกนแก้แกะแกะได้โอ้ย กเอาบะตากไปมันแหงเนาะพี่เนาะนี่สิเอาไปตำนะมามาตำนี่มามาตำนะนี่เน้องบีดอกใส่ละแม่ไม่นั่นจ้ะไม่รักกระต่ายย้อนลองตายสิตำพอดีมั้มันหนักอยู่ดิอ่ะเอ่ะกระเบากาสังเกตเบิ้งโคกเงี้ยงเนาะพี่เนาะเฮ็ดโคกพอดีโคกเงี้ยง ตองสีตักใหม่แล้วพี่นเนาะไงวัวเลือกตายเนอะเจ้าคำโคกเจ้าโคกเงี้ยงแล้วพี่น้องมันมันเอียงก็มันพ่นตกใส่น้ำกระปุกโคกซอดโคกเพะน้องพี่น้องี่เห็นโคกไหมมุดทุกมุด้า้มันเป็นหนะหมอสิ่งง่ายโคกนะเหยียบยังมันกอแล้วปะเนี่นึ่งขึ้นไปยังเลยโอ้เหยียบยังเพื่อนถือคุกนี่แล้วังเด้อเถือกเด้อ ดต้องอยู่ใย่นอย่างนีวันนี้เขาเอานแล้วเอาใส่เชลอมาหลบแล้วหลังมาตำต่อแล้วพี่เนาะอ้าวไกยมีตกุนมีซิกแพ็เโอ้อ้าเอิกมาใส sai sai eo của chị bèo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để Để Màu ngạm khả quá <laughs> นี่จะขาาแตบีอ่ว่าโมีไมละจะเขือม้าฮาแม,ม่นี่ติแดดื้อตำแข็งม,มันเป็นน้นาันอีกจักบาดน,นี่แม่ออโอ้ยโอยตาำเดียวโคกมันคอยดีบ้าเพียยนกันเขาคานต่ว่วอัดโคกมันบกแน,นคืนขึ้นจะเก่ามันยังไม่ เงียปนี้ะพี่น้องดี๋จะไปกินหนอคานโมแข็งเพียงน้องเพียงน้องเอาพัดพัดงามขนาดพี่เนาะพี่จะกินนกนเหรองบ่พี่จะกินนลัานเหรอ ปลาแต่งโามันอันอ่อนมันอันเป็นขี่แมวเหรมันแค่มันเป็นขี่แมวสั่มได้ได้แต่วเ่นนี้นะพี่น้องมันได้จัวเชียร์ได้หลายนะพร้อมขนาดอื้อเอาไปเตยมันตั้ใส่แม่แด่แม่แด่ไอ้ตั้มมันมาได้มาได้พี่น้องอื้มอื้มแบบเนาะ เบ่อือเดกพี่น้องวู้เจ้างขนาดโอ้อ่อนๆพี่น้อง็นบ่นี่มันี่อืมนีห้ยองสีแดงโอ้เอาเบิรงไอไฟชิมเบิโอ้แสบไาสบ่ ว้าวว้าวไอเอ์กมามาซิับเบานี่อ๋่มนากินเลอเอกเลยหาหน่งขาวนังนาเออเออเอาเาไปไอเอ์กางมือข้างแน่วันี่จะมาต้มนาใบแล้วก็เอาเอานั้าอย่ามาออกปร์เซ็เบนามน เอาบ้าไอ้อซิมบ้างบ้างซิมขอเลยทุกคนขอคือจิถอกี่มีขอเอาบ้างอ้าวคือปีนอะมาเด้มาได้พี่น้อะมากินข้ามันน้ำลงตยเด้อเอามาถือกล่องสิออดเดี๋ยวอยากินอากากมันข้าอฮะพัดก้อนตาว่เ้ย

ของน้าก็ใส่ได้แต่ยังก็คือน้องพี่น้องแซ่บได้พี่น้องข้าวมอ่อนข้าวม๊าสดๆนี่จั็กซี่เอ้าเอามือหยองสักกันเลยดิ อืมอืมอเพื่อเดวเรือน้อยเดียวพี่น้องเลยกินน้ำุดกรรมบบรรดาเช็ดได้ดายเชิดเช็ดเชอเชส้นม ามาเด้อมาเด้อพี่นนนนนนนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพี้ยนสมีเด้อพี่น้องอย่าสิกดขามโคชนะน้องตายเด้อเพื่ออันให้มีได้ได้เข่าส่องเนาะแต่ว่าการส่องน้องตายบรทษันได้หับเงินดอกพี่น้องหับเงินบรทษันไหนบริษัทไหนได้เงินเดือนเด้อ แมบาส้มนะมนยมได้กระไดบาทเดียวากิได้กบ่นี่แม่จักระเป๋าด้ตีสิพาก่องดูคอนเดอสิเบาเิ่งหนเบาเิ่งหนาอ้อาแม่าก่องคอนเดอาก่องตายเด้อลูกสาวดา ปากสรองลูกคนเด้อคนงะขัน <c oughs> ขถือใจไก่จะดื้อกดจะสีเด้อพี่น้องให้น้องตายในเด้ออันอยากเป็นดอกเคยกับกดมาเด้อ <c oughs> จลองมาแพงดอกควายตัวเดียวฝดช <c oughs> ิบ๊อกนะนี่เด้อพี่น้องคลิปนี้กับสิจ๊อบเพี้ยนสนีเด้อถ้า,ม,ากกมักไก่จะดื้อกดไลค์กดแช่เด้อสิขามโฆษณา,น,น,าน้องตายนะพี่น้อง กาผาเป็นกำลังใจให้น้องตายในเด้อพี bye, bye ่เนาะกาเป็นจไใจขับเหมาขั้นมาขั้นมางามอยู่กับมิ้นให้น้องตายเบื้องในเด้อพี่เนาะอย่าดื้อเด้อบาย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 เลยแม่บายบายเนี่ยบายบายโอเคแน่นิอโมขอประเฮ็ดนะคะบายบาย